ดนึงเลยบางอ้อมาร์เก็ต บางค้อมาร์เก็ตพูดกับต้นเลมอนเนาะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเดินตลาดนะคะ บางค้อมาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ถึงก่อนตลาดแสงอารีการ์เด้นนะคะ ซึ่งตลาดนี้ก็มีขายต้นไม้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่าที่เนี่ยขายต้นไม้อะไรบ้างและมีราคาเท่าไหร่ ส่วนมากที่จอดเนี่ยหน้าร้านเนี่ยก็จะเห็นเป็นไม้ดอกเลยนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีต้นไม้อะไรขายบ้าง ต้นไม้อะไรราคายังไงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ยางอินเดียดำ นี่น่ารัก เป็นกระ นี่นะคะ ก็จะเป็นร้านแรกๆนะคะ ที่ขายต้นไม้นะคะ เจ้าของร้านไม่ว่างสักร้านนะคะ เพราะว่า มีคนมาซื้อเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นไม้ดอก เป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยร้านนี้ห้ามจับไฟนะ นี่เราเอาไปแล้วจากครั้งที่แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นไม้แบบกล้วยไม้ค่ะ นั้นกระบองเพชรติดวันนี้ นี่ ดำเนินการ์เด้นค่ะ สวยอยู่นะ ดูสวยอยู่ สวนพรชัยนะคะ อันนี้จะขายกระถางเลยนะคะ ทั้งหมดขายกระถางหมดเลย ชั้นวางนู่นนั่นนี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่ารักน่ารักแบบนี้ มีน้ำตกด้วย แล้วก็มีกระถาง ตกแต่งสวนนะคะ อันนี้มีปรงด้วยค่ะ แล้วก็เนี่ยมีพุงช้าง วรเพชรพุงช้าง ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นี่แล้วก็มีต้นโพง ต้นที่แบบตระกูลที่เราชอบ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็มาดูได้ นี่หางกระรอก สวัสดีค่ะ อันนี้ต้นอะไรนะคะ หนูถามนิดนึง
ไอ้ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ
เขาเรียกบอระเพ็ดพุงช้าง
ใช่ไหม เพราะว่าหนูจำได้ว่ามันเป็นบอระเพ็ดพุงช้าง
แต่มันหัวนี้มันจะสวยมันเป็นลายไง
อ๋อ มันเป็นลาย
ทุกทีหัวมันจะกลมๆนี่จะเริ่มแตกแล้ว
ใช่ใช่ และอย่างต้นปรงอย่างเงี้ยค่ะ คุณพี่ขายเท่าไหร่คะ
ตรงนี้ นี่800นี่500
อ๋อ 800 500 แล้วก็มี
ครับถ้าหัวใหญ่ก็ไป 2
ต้นโพ
ใช่
ค่ะ แล้วก็มีบัวบกโขดด้วย1 ต้น
ตัวบกโขดอันนั้น300อันนี้ 400
300 บาทอันนี้ 300 บาทนะคะ อ้ายโทษค่ะ อันนี้ ชื่อร้านอะไรคะ ร้าน คุณนลินทร์ คนดำเนินนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ เผื่อถ้าสนใจต้นไม้จะเป็นแนวไหนคะ
แล้วพวกนี้ครับไม้เป็นกระจุกกระจิกนะแล้วก็เป็นไม้ใหญ่ก็มี
ไม้ใหญ่ก็มีไม้กระจุกกระจิกน่ารักนู่นนั่นนี่
ไม้ใหญ่ไม้ไทย
อ๋อนี่มีบกโขดอันใหญ่ด้วย
นี่อันนี้
ต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้ 400ครับ
ต้นนี้ 400 สวยเลยอ่ะ
ต้นนี้สวยเนี่ย
ออกดอกด้วยอ่ะ เออสวย
เออถ้าหัวมันแก่นี่มันจะออกทิ้งหลายๆยอด
ถ้าหัวแก่จะออกหลายๆยอด
ใช่ครับแต่หัวเล็กๆนี่ก็ออกยอดเดียวยอดเดียว
ถ้าหัวเล็กๆออกยอดเดียว เนี่ยอันนี้เพิ่งเคยเห็น อันนี้คือต้น
อันนี้เขาเรียก หยกหยกเบญจรงค์
หยกเบญจรงค์นะคะคือต้นนี้
ครับ
หยกเบญจรงค์
ถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้
สวยไหม อ๋อถ้าต้นใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับตอนนี้ต้น
แบบนี้ต้นใหญ่เหมือนปะการังเลย
ในต้นเดียวกันเดี๋ยวนะมันจะมีมันจะมีตอนนี้สี่แฉก
สี่แฉก
สังเกตดูเนื้อสี่แฉกสี่แฉกต่อไปมันจะบานออกเป็นกลีบแบบนี้
อ๋อ อ๋อมันก็จะบาน
ใช่
คล้ายๆหงอนไก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าสามแฉกแบบนี้นะ ไม่บานละมันก็จะยาวก็เลยต้องตัดมาตามแบบนี้
อ๋อถ้าสามแฉกมันจะไม่บานแต่ถ้าเป็นสี่แฉกมันก็จะบานออกมาเป็นหงอนไก่
ไม่บานออกถ้าสี่แฉกจะ ใช่
ถ้าบานออกมาเป็นหงอนไก่จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ สวยมากเลย อย่างนี้ถ้าเป็นซี่ๆคุณพี่ขายเท่าไหร่อะคะ
ซิก50 บาทครับ
50 บาทแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่เลย
ต้นใหญ่นี่1,500
1,500เพราะว่าเลี้ยงมานานเนาะ
เลี้ยงนานก็เลยโตช้าตรงนี้โตช้า
อันนั้นใช่มะพร้าวทะเลทรายป่ะคะ
ใช่ครับ
นี่
แต่ต้นไหนนี่เนาะ
ต้นใหญ่ด้วยอ่ะ
ต้นนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ต้นนี้พญานาคราช
อ๋อพญานาคราช
ครับ
อ๋อแต่มะพร้าวหัวมันไม่ออกเนาะตอนนี้
เออใช่มันหนาวหรือไงไม่รู้ เขาเรียกมะพร้าว
อ๋อ ต้องรอมันออกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ต้นนี้แปลกดี
อ่า
ปกติมันจะขึ้นมาเหมือนเป็นต้น
ครับ
อันนี้มันสองซี่ อันนี้ก็ บัวบกโขดเหรอคะทำไมใบใหญ่จังเลยอ่ะ
อันนี้ก็บอระเพ็ดพุงช้างครับ
อันเนี้ยนะ
ใช่
อ๋อแต่ใบเขาออกมาเป็นแบบนี้
เออครับ
อ๋อแต่อันนี้มันไม่แตก อันนี้มันไม่แตก
มันไม่แตกลายแบบนี้ แต่นี้แตกลายจะสวย
แต่อันนี้แตกลาย
ที่ยังไม่
อันนี้ไม่แตกลายแต่ว่ามีใบ
ครับ
ตระกูลบกโขด
ใช่ครับ
ตระกูลโขดเนาะ โอเค ถ้าต้นใหญ่ๆก็เป็น
เป็นไม้ไทย ไม้ให้ร่มอะไรแบบนี้ครับ
ไม้ไทยให้ร่มก็เอาไปลงไปปลูกได้เลย
ใช่
ได้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
นี่คือร้านของพี่เขานะคะมาดูได้เลยเบอร์ตามเมื่อกี้เลยนะคะต้นไม้แนวนี้เลยค่ะ น่ารักอยู่ ประมาณนี้
แต่ว่าเขาไม่ได้ติดราคาไว้ให้นะคะ นี่สวยมากเลย นู่นมีไทรใบสักด้วย อ๋อต้นนี้แปลกค่ะ ใบกลมๆ มีต้นปรงด้วย ต้นปรงนี่เท่าไหร่อะคะ อันนี้ต้นละ350นะคะ ต้นใหญ่มาก อันนี้จะเป็นร้านกระถางนะคะ เจ้าหมาน้อย แล้วก็กระถางแบบนี้ โอ้ ร้านนี้มีพรมญี่ปุ่นนะคะ ราคา200บาทนะคะ แล้วก็ซามูไรแคะตัวนี้120บาท ภูด่างสีทองตัวนี้70บาทค่ะ แล้วก็มีไทรใบสัก ไทรใบสักไม่ได้ติดราคาไว้นะคะ มีพรมญี่ปุ่นต้นเล็กนะคะ จะอยู่ที่35บาท 3ต้น100ค่ะ แล้วก็แนบอุลาต้นที่ฮิตๆกัน แต่ไม่มีตีนตุ๊กแกใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ขายแต่ตุ๊กแกไฮโซ
อันนี้แนบอุลานะคะ250บาท แล้วก็ซิลเวอร์บลูตรงนู้นนะคะ จะอยู่ที่800บาท มันก็จะไปไต่กำแพงเองเนาะ นี่กระเป๋าตุง 1,500ค่ะ กำกุ้งขน250สยามมอน200นะคะ จินนี่ มอนสเตล่า จินนี่นะคะ ต้นเล็ก200บาท ตัวนี้ แล้วก็ ออมลายกระหนกค่ะ ตัวนี้150บาทค่ะ นี่แล้วก็จะมีมอนสเตล่าต้นใหญ่ๆ อันนี้เงินเต็มบ้าน น่าจะเน้นเป็นทางต้นไม้มงคลค่อนข้างเยอะนะคะ เอมาล่า150นะคะ ออมเงิน100แล้วก็เงินไหลมาอยู่ที่100อันนี้ภูอินโดนะคะ ต้นละ20บาท ภูสนิมก็ ต้นละ20บาท ภูงาช้าง ต้นอยู่ที่70บาท ไทรใบสักต้นเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
อันนี้ไทรใบสักต้นใหญ่อยู่ที่ต้นละ500บาทนะคะ
อีกตอนนะคะ
เป็นกิ่งตอน
ไปตลาดที่2กันเลยค่ะ ไปที่บิ๊กการ์เด้นนะคะ เลยจากแสงอารีการ์เด้นไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่นั่นนะมีต้นไม้อะไรขายบ้าง ก็คือรวมคลิปกันไปเลยทีเดียวละกัน วันนี้แดดก็ค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่บิ๊กการ์เด้นมีขายอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ต้นไม้อะไรยังไงนะคะ เลยแสงอารีการ์เด้นไปนิดนึงเลยบางอ้อมาร์เก็ต บางค้อมาร์เก็ตบางค้อมาร์เก็ตไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ลงมาร้านแรกกันเลยนะคะ เราก็มาเจอร้านสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ร้านนี้ก็แค่ 70 บาทเองนะคะ แต่ว่าเป็นต้นเล็กนะ ถ้าเทียบกับร้านที่แล้วนะ นี่มีกุ้ยช่ายด้วย ส่วนมากร้านนี้น่าจะเป็นเน้นเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้จะเป็นต้นคะน้านอก คะน้านอกจะอยู่ที่ต้นละ 10 บาท ก็ใครที่จะซื้อต้นกล้าแล้วก็ไปปลูกเอง แล้วก็ตัดกินผัดกินอะไรเงี้ย ก็มาซื้อที่นี่ได้ อันนี้แค่ 10 บาทนะ ถ้าไปเพาะเมล็ดเองก็คือมันอาจจะค่อนข้างโตช้านิดนึงพริกจินดาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 50 บาทค่ะ นี่มีมะละกอด้วยนะ กะเพราขาว 10 บาทตรงนี้ กะเพราแดงตรงนี้ 10 บาทเหมือนกัน นี่พริกประดับนะคะ อ้วนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวซูม อันนี้ต้นละ 50 บาท อันนี้ทานตะวันอันนี้ยังไม่ขึ้นดอกมันเหมือนเป็นต้นกล้ามันใช่ไหม อันนี้มันมีอายุเท่าไหร่อะคะโดยประมาณ
ทานตะวันเหรอคะอยู่ได้3
ค่ะ
เดือน
3 เดือน
ใช่
ทานตะวันนี้ก็ 15 บาทนะคะ นอกจากขายต้นเป็นต้นแล้วขายเมล็ดด้วยไหมคะ
ไม่ได้ขาย
ขายเป็นต้นกล้าอย่างเดียว
ขายต้นอย่าง
ค่ะ อันนี้ก็มีผักชีฝรั่งด้วย 10 บาท เฮ้ยมะเขือ ก็ใครที่จะปลูกพืชผักสวนครัวก็มาดูที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ กุหลาบก็มีกุหลาบ 40 บาทเอง ต้นเล็ก เฮ้ยต้นนี้ ยิปโซ 15 บาทเหรอ นี่ยิปโซ 15 บาท คอสมอส 10 บาท
เออร้านนี้มันได้จากหน้าใช่ไหมเนี่ย
ดาวกระจาย 10 บาท มะเขือเปราะก็มีนะ ส่วนมากเน้นเป็นพืชผักสวนครัว ทั้งหมด
ผักสวนครัว
ผักชีลาวก็มี ผักชีลาวก็ 10 บาท ชมจันทร์ก็10 บาทนะคะ ถ้าเป็นพืชผักสวนครัวก็คือ 10 บาทหมดเลย นี่ต้นกุ้ยช่าย พริกกะเหรี่ยง อันนี้พริกขี้หนูสวน พริกหยวกก็มีค่ะ โอ้ จิงจูช่าย สีมันเข้มเนาะ หรอ อ๋อ แต่ขึ้นช่ายมันจะเป็นอีกแบบหน้ามันคล้ายๆกันเนาะ เพียบเลยอ่ะ เฮ้ยชอบร้านนี้ มีเพียบเลย นะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาซื้อ <laughs> เดี๋ยวมันเฉา เดี๋ยวไปถ่ายร้านอื่นก่อน บานชื่นก็มีนะคะต้นละ10 บาทนะคะมันสาคูก็ต้นละ50ต้นใหญ่ๆก็มีนะ ตำลึงปะเนี่ย ต้นฟักก็มีนะคะถ้าเป็นต้นฟักก็50 บาทนะคะต้นน้ำเต้ากลมก็50 บาทเหมือนกันนะคะ มะระขี้นกก็มี50 บาทพริกขี้หนูสวน80บวบก็มีบวบก็50 บาทเหมือนกันนะคะอันนี้น่าสนใจ ยิปโซ15 บาทเองอ่ะวันนี้ยิปโซต้องโดน จะสับปะรดสีนะคะต้นที่นี่ก็ ถ้าเทียบกับมือ ต้นที่นี่120 บาทนะคะต้น150ก็มี อันนี้เป็นสับปะรดสีสีเขียวสีแดงนะคะเต็มไปหมดเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆถ้าต้นเล็กๆจะอยู่ที่ราคา30 บาทนะคะ เน้นร้านนี้จะเป็นสับปะรดสีหมดเลยแล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้สวยอะดอกสวยมากเลย ต้นนี้25 บาท น่าซื้อน่าซื้อ ต้นนี้ก็ดีนะเอาไปปลูกแบบว่าห้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ห้อยๆอย่างนี้ ก็ไม่แพง ร้านนี้จะเป็นร้านเน้นสับปะรดสีชื่อร้านสวนศิลป์นะคะ มีเบอร์ตามนี้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นร้านดอกบัวค่ะ ดอกบัวทั้งนั้นเลย ชื่อเอกไม้มงคลนะคะบัวไม้มงคล ก็จะเป็นดอกบัวหมดเลย ต้นพุธอะพุธดวงใจอะสวยมากเลยดอกสวยมากเลย เขาบอกว่าแท้100%นะ แล้วก็มีต้นแพรชมพู โหดอกเต็มเลยอะ สวยมาก พวงคามเท่าไหร่อะคะ
ต้นเล็ก350ไอ้ต้นนี้350ต้นนี้3
ต้นละ350สวยมากต้นใหญ่นะคะสูงกว่าเราอีก พวงคามร้านนี้ก็มีพวงคามนะเนี่ย ต้นหนึ่งสวยมากเลยน่าจะแพงอยู่ต้นนี้เพราะว่าพวงเยอะ นี่ต้นเลมอนด้วยต้นเลมอนต้นเท่าไหร่อะคะ
บาท
เท่าไหร่นะ
50
50หรอ
จ้ะ
อีกนานไหมอะกว่ามันจะออกลูกอะ
ปีกว่า
โอ้โห ต้นเลมอนนะคะต้นนี้นะคะ50 บาท ก็เขาบอกปีกว่าก็จะออกลูกนะคะ มีฝรั่งกิมจูด้วยร้านนี้
มันไม่เหมือนมะนาวไทยมะนาวไทยออกง่ายกว่า
มันออกง่ายใช่ไหม
มะนาวไทยประมาณ8 เดือนเริ่มติด
อันนี้ชื่อร้านสวนบุญชอบพันไม้นะคะ จะมีต้นไม้ที่แบบว่าลำไยเกาลัด ฝรั่ง ชมพู่ เนาะต้นไม้ใหญ่
หนุน นี่มะพร้าวสี่งอก
ต้นไม้ใหญ่หมดเลย อันนี้มะพร้าวสีงอก
แสนลูกจะได้เป็นสักต้นหนึ่ง เพราะแสนต้นนะได้ต้นหนึ่ง
อ๋อแสนต้นได้ต้นหนึ่ง ก็จะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่เลย ถ้าใครแบบอยากเลี้ยงส้มโออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผล
มะม่วงเงี้ยเนาะ เยอะมาก เดี๋ยวเดินกลับมาเอานะคะ
ค่ะ
<laughs> เลมอน ไม่รู้จะตายหรือว่าเอาไปบ้าน ก็วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มานั่งพูดกับต้นเลมอนเนาะ ก็เป็นรวมๆคร่าวๆของตลาดบิ๊กการ์เด้นแล้วกันนะคะ ราคาก็โอเค คนไม่ค่อยมีนะคะ ตลาดจะขายส่วนมากจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้พวก พืชผักสวนครัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม้ดอกนิดหน่อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ มาจอดรถง่ายนะคะ คนไม่เยอะเดินสะดวกค่ะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ